สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปเบิ่ง บ่อปลาหมอเนาะจกใหม่เพราะว่าน้ำมันแห้งก็เลยทำการจกใหม่เนาะ ไป ก่อนสิไปกะ เลาะส้ม พืชผลผลิตซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ถังสีใส่นี่
พอเข้าไปไว้ในเฮือน เลาะส้มผลผลิตของยายแก้วก่อนนะออกดอกแล้วพี่น้อง เอาดาวเรืองคือเป็นพันธุ์นี่ เป็นพันธุ์ดอกน้อยตัวนี้นะ ดาวเรืองกำลังเป็นดอกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นะกำลังเป็นดอกจุ้มๆนี่ มึงผักเฮา มึงพืชผักเฮางามใส่ปุ๋ยหมัก ใส่ปุ๋ยหมัก หนึ่งครั้งเนาะรองพื้นหนึ่งครั้ง เนี่ยพี่น้องบ่ได้ยาก ใส่ปุ๋ยหมักหนึ่ง รองพื้นหนึ่งครั้งแล้วก็มาใส่อีกหนึ่งครั้งก็เป็นสองครั้งเนาะ งามคักงามแน่ผลพี่น้อง เก็บกินซุมื้อเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อปลาเข็งเฮานี่คือบ่อตกปลาเนาะ ตัวนี้ก็เป็นบ่อตกปลาให้ท่านผู้ชมมาตกปลาเนาะ ตัวนี้ก็เป็น พืชผักอินทรีย์เนาะ ผักอินทรีย์เฮา <coughs> ยายแก้วที่ปลูกแปลงเนี่ย ยาวๆมาทั้งที่เด้น้ำป่าน้ำดุง <laughs> หาเบียงเบียนแมงเนาะ อันนี้ก็ผักเพกามึง พี่น้องพุ่นล่ะมึงหมัก เพกา เดี๋ยวสิพา เบิ่ง คักๆก่อนสิไปเบิ่งบ่อปลาหมอเนาะ บ่อปลาหมอกับ เพิ่นจกใหม่เนาะ มึงเนี่ยพี่น้อง จกคักบ่ ฝักเพกาพุ่นน่ะ พุ่น ดกคัก กินบ่ทันพี่น้อง ไปเบิ่งบ่อปลาหมอเฮากัน บ่อปลาหมอ น้ำมันแห้งก็เลย ทำการลอกใหม่เนาะ จ้างแมคโครมาเฮ็ดใหม่เฮ็ดเป็นซาเลยบัดนี้พี่น้อง เอาจ้างรถมาเกต มันเรียบเพราะว่าเพิ่นสิมาตกปลาเนาะ เพิ่นสิมาตกปลาเนี่ยนั่งตามกระต๊อบนี่แหละ เกตออกเกตออก ปรับพื้นที่ใหม่ ให้เพิ่นมาตกปลา ทางนี้ก็เป็นโซนแปลงหญ้าของเรา แปลงหญ้าให้งัวทางนะ โซนนี้ก็เป็นป่าหญ้าให้งัวเนาะ นี่ไง นี่ ปรับพื้นที่ เอาดินมาถมทางนี้ เฮ็ดเป็นเลอะ เดิ่นจอดรถเนาะ เดิ่นเพิ่นมาตกปลา เพิ่นมาตกปลา เพิ่นจะเอารถมาจอดนี่ ถมที่ให้เพิ่นจอดรถเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลาหมอที่เป็นคลองน้อยๆ นะพี่น้อง เอาแมคโครมาจก จกเป็นสองบ่อพี่น้อง มีน้ำพร้อมเด้พี่น้อง เป็นหยัง เพราะว่าสระหน่วยนี้กับหน่วยนี้มันอยู่กัน มีน้ำเลย บ่ต้องห่วงว่าน้ำสิแห้งบัด บ่แห้งบัด ค่ะ เฮ็ดเป็นสองบ่อพี่น้อง เนี่ย บ่อหนึ่ง มีน้ำคือกันนะ เนี่ย บ่อปลาหมอ โซนนี้ก็เอาดินถมให้รถมาจอดคือกัน โซนคอกไก่คอกเป็ด นี่ก็คือกระต๊อบเนาะ กระต๊อบนั่งกินข้าวกินอาหาร ปูเสื่อเนาะ นี่ก็มาเดิ่นจอดรถคือกัน กว้างขวางพี่น้อง รับรถได้เป็น 20 30 40 พู้นละ มีหม่องจอดรถ กว้าง เอารถมาเกต กว้างเบิดแล้ว จอดได้สุดหม่อง ทางนั้นก็จอดได้ ทางนี้ก็จอดได้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นเป็ด ตัวนี้เป็นไก่ เอาไก่ลงใหม่อีกแล้วพี่น้อง อันนี้ไก่เก่า พู้นไก่ลงใหม่ คอกนั่นบัด เอาไก่เก่าออกมาไว้ทางนอก เอาไก่ใหม่เข้าในบัด นี่แหละ เลี้ยงหลายเพราะว่า เพิ่นถามไข่ ไข่บ่มีพี่น้องก็ต้องเลี้ยงไก่หลายๆ เนาะ บ่มีไข่ขายเดี๋ยวนี้ <laughs> ก็เลยเอาไก่ลงใหม่ 200 กว่า 240 ตัวเนาะ เอาไก่ลงใหม่ เป็นโซน นี่ บ่อปลาเข็ง ปีหน้าก็ปล่อยปลาเข็งอีกพี่น้อง ปีหน้าก็ปล่อยปลาหมออีก สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย